เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกัน ท่านเป็นคนที่วาสนาสูง บุญเก่าหนุนนำ ดวงในปีนี้ปัญหาจะเริ่มลดลง เคราะห์กรรมจะได้หมดไป ชีวิตดีขึ้นทุกอย่าง ดวงชะตาชีวิตน่าจับตามอง คำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีกัน ท่านเป็นผู้ที่มีวาสนาสูงส่ง บุญเก่าจะหนุนนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองชีวิตของท่านอยู่นั้น จะเปิดทางให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกัน ให้มีชีวิตที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ โชคลาภเงินทองจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวลัคนาราศีกัน ปีพุทธศักราช 2568 นี้เป็นต้นไป ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ คนไหนที่เกิดในราศีนี้ ชีวิตไม่มีคำว่าตกอับตกต่ำอย่างแน่นอน หมอดู5สำนักดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกันแบบน่าทึ่ง ว่าคนที่เกิดในราศีกัน ชีวิตจะผันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากดวงที่ว่าร้ายก็จะกลับกลายเป็นดวงดี ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่านอยู่ จะช่วยหนุนนำชีวิตหรือฉุดดึงชีวิตของท่านจากความยากลำบาก ให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตจะเริ่มลดลง และเคราะห์กรรมจะได้หมดไป เจ้ากรรมนายเวรที่เคยทำให้ท่านนั้นเจ็บช้ำก็จะได้รับผลกรรมเช่นกัน ดวงชะตาแปรเปลี่ยนชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ให้ท่านนั้นเริ่มมองหาการงานใหม่ เพราะการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานการเงิน มีโชคลาภครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้คิดเอาไว้ก็จะเป็นไปตามที่หวัง บุญเก่าที่ตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ ที่ท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาติ ทำให้บุญเหล่านั้นส่งผลมาถึงภพภูมิในชาติปัจจุบัน ถึงเวลาแล้ว ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกัน จะได้บอกลาความยากจนสักที ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนที่ เงินล้านจะหล่นทับตัวของท่านโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใครที่มีความฝันที่อยากจะมีบ้าน ใครที่มีความฝันที่อยากจะมีรถคันใหม่ป้ายแดง ถึงเวลาฤกษ์งามงามดี ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้ประสบพบเจอ สิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านนั้นรอคอยมาทั้งชีวิต ก็คือความผาสุกของชีวิตนั่นเอง จากที่เคยวาดฝันเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพราะว่านับจากนี้เป็นต้นไป ปีนี้เป็นปีของคนที่เกิดในราศีกัน ท่านจะสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาของตัวของท่าน และอุปสรรคต่างๆนานาก็จะไม่มีทางมาขวางทางได้โดยเด็ดขาด ท่านไหนที่เกิดในราศีกัน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายจากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่โดยเด็ดขาด เพราะว่าชีวิตของคนแต่ละคนไม่เท่ากัน บุญเก่าบารมีเดิมที่ได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน แต่ละคนทำมาไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนไหนบุญน้อยคนไหนบุญมาก คนไหนกรรมน้อยกรรมมาก ตกมาปีนี้ ความโชคดีมีมาอย่างแน่นอน คนที่หมั่นทำบุญทำทานตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเร็วกว่าคนที่สร้างเวรกรรม ส่วนคนที่มีเวรกรรมอยู่แล้ว ตกมาปีนี้ ท่านจะได้สร้างกรรมดีลบล้างกรรมเดิม แต่ชีวิตของท่านนั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถึงจะช้า แต่สุดท้าย ความสำเร็จก็รออยู่ตรงหน้า บางคนได้รับโอกาสไม่เท่ากัน แล้วแต่จังหวะชีวิตของแต่ละคน ว่าท่านมีเพื่อนร่วมงานที่คอย support ชีวิตของท่านหรือไม่ คนไหนที่ดวงโชคชะตาเข้าข้าง ชีวิตของท่านก็จะสมหวังเร็วขึ้น เรียกว่าบุญเก่าหนุนนำพาให้ชีวิตของท่านประสบพบเจอกับความสำเร็จเร็วกว่าปกติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมที่ตัวของเราอยู่ด้วย บางครั้งท่านมีเพื่อนร่วมงานหรือมีเจ้านายที่ดี เจ้านายที่คอย support ในเรื่องงาน ไม่เอาเปรียบลูกน้อง หรือท่านไหนที่เกิดในราศีกันได้เป็นเจ้าคนนายคน ห้ามโดยเด็ดขาด ห้ามเป็นคนเอารัดเอาเปรียบคน ขอให้ท่านนั้นซื่อตรงสุจริตในหน้าที่การงานของตัวเองที่ทำอยู่ บางคนอาจจะเป็นเจ้าคนนายคน ที่มีลูกน้องหลายๆคนทำงานอยู่ด้วย การเป็นเจ้านายนั้นอย่าเอาเปรียบลูกน้องโดยเด็ดขาด เพราะธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่จะไม่มีทางได้ผลสำเร็จอย่างแน่นอน คนที่มีบุญเก่ามากๆ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่านจะแนะนำชี้แนะแนวทางไปในทิศทางที่ดี ทำกิจการงานหรือธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย รวมถึงบุญวาสนาโชคลาภ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับตัวของท่านในช่วงปีนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านได้วาดฝันเอาไว้ก็จะเป็นความจริง ให้ท่านนั้นรอรับได้เลย เพราะว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะมีอุปสรรคมาขวาง แต่อุปสรรคเหล่านี้ท่านก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างโดยง่าย รวมทั้งความทุกข์ที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจออยู่นี้ก็จะทุเลาเบาบางลงไปในที่สุดและค่อยๆหายไป สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่หรือธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นี้ก็จะเริ่มประสบความสำเร็จ หรือว่าประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน และต่อจากนี้ไป ชีวิตของท่านจะพบเจอแต่ความร่ำรวยและจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในไม่ช้า คนที่เกิดในราศีกัน ท่านเป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ทำอะไรแล้วก็จะมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำจนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะสำลิดผล และยังเป็นคนที่รักเพื่อนฝูง คนที่เข้ามาใกล้ชิดก็จะคอยตามตัวของท่าน ทำให้กิจการงานต่างๆที่ได้ทำอยู่นั้นราบรื่น และยังเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ พอเห็นใครตกทุกข์ได้ยากจะไม่ชอบอยู่เฉยๆ ท่านก็จะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือ และยังเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานนี่แหละ ที่จะส่งผลให้ตัวของท่านนั้นประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เมื่อบวกกับบุญเก่าที่ท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน ทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกัน เป็นคนที่ร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีตามคำทำนายของอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักที่พูดตรงกัน และอนาคตของท่าน ท่านชอบความมั่นคง เป็นคนที่มองหาช่องทางหาเงินตลอดเวลา เพราะว่าชีวิตของท่านที่ผ่านมา ท่านเจอแต่ความลำบาก สู้เพื่อครอบครัวมาโดยตลอด จนมาปีนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเด่นเรื่องการงาน มีคนเข้ามาเสนองาน มีคนเข้ามาเสนอโอกาสดีๆให้กับชีวิตของท่าน และหลังจากนี้ท่านไหนที่เกิดในราศีกัน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ท่านอย่าเก็บคลิปที่ท่านเห็นนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว จงแชร์คลิปวิดีโอไปให้คนที่เกิดในราศีกันคนอื่นๆที่จะได้พบกับคำทำนาย และจะให้พวกเขาเหล่านั้นมีแรงผลักดันส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จอีกด้านหนึ่ง โดยที่ท่านนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป สุดท้ายก็ขอให้คนที่เกิดในราศีกันประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ร่ำรวยชีวิตกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี มีทุกสิ่งทุกอย่างสมดั่งใจปรารถนาที่ต้องการ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้าง ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ